วันใหม่ วันนี้เรามาทานต้นตำรับภูเก็ตหมูกรอบจี้ฮองฮะ จี้ฮองหมูกรอบภูเก็ตฮะ เช้านี้เรามากินข้าวเช้าที่นี่ฮะ นี่คุณป้าเดินบริการลูกค้าอยู่ เป็นข้าวมันเนาะ
ข้าวมัน หมูกรอบแนะนำ
นี่หมูกรอบล้วนนะ อันนี้รวม หมูกรอบหมูแดงกุนเชียง
เพื่อนเอาพริกมาจากไหนในนี้เหรอ
อืม ฟังเสียงกรอบ นี่มีกุนเชียงหมูแดงแล้วก็ ไก่ทอดนะ ไก่ย่าง น้ำซุปก็สีเข้มข้นเลยนะ ลองหมูแดงบ้าง
มันแบบนี้
กับหนังหมูหนังกรอบหมูกรอบกรอบดี อิ่มอร่อยฮะ จี้ฮองหมูกรอบภูเก็ตนะฮะต้นตำรับภูเก็ตฮะร้านนี้ได้ Michelin หลายปีนะตั้งแต่สองพันสิบเก้า จนถึงตอนนี้นะ นี่เจ้าของร้านคุณป้าจี้ฮอง มีห่อหมกด้วยนะฮะเนี่ย นี่นะครับหมูกรอบจี้ฮอง มีหมูแดงด้วย ไก่อบ อร่อยนะฮะแนะนำมาภูเก็ต แต่ต้องพยายามมาก่อนเที่ยงนะฮะไม่งั้นของหมด